คลิปนี้เราจะมาเปิดการ์ดเวเฟอร์ NIKKE volume ที่สี่กันนะฮะ มาดูดีกว่าว่าเราจะได้การ์ดครบทุกแบบหรือเปล่า
悲しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない熱い胸。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ คลิปนี้นะฮะเรามาเปิดการ์ดนะฮะเวเฟอร์ของเกม NIKKE นะฮะซึ่งเป็นรุ่นที่สี่แล้วนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้มาทั้งหมดสองกล่องใหญ่นะฮะซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมีทั้งหมดยี่สิบซองนะฮะเป็นขนมนะแล้วก็ในซองขนมเนี่ยก็จะมีการ์ดแถมมาให้ด้วยซองละหนึ่งใบนั่นเองนะก็เท่ากับว่ากล่องหนึ่งบล็อกนึงเนี่ยก็จะมียี่สิบใบนั่นเองนะฮะซึ่งการ์ดเนี่ยจะมีทั้งหมดยี่สิบแปดแบบนะฮะสองกล่องสี่สิบใบกับการ์ดยี่สิบแปดแบบจะครบไหมนี่ <laughs> ฟันธงไม่ได้นะฮะว่าจะครบหรือไม่ครบเพราะว่าผมเคยเปิดสองกล่องเนี่ยมีทั้งครบแล้วก็ไม่ครบมาแล้วนะฮะก็แล้วแต่ดวงเนาะ <laughs> โอเคเรามาดูหน้ากล่องกันก่อนดีกว่านะฮะกล่องด้านนอกนี่เนาะหน้ากล่องก็จะเป็นโทนขาวๆขาวๆดำแบบนี้เลยนะฮะด้านนี้จะเป็นรูปของน้อง Little Mermaid กับน้องราพีหมวกแดงนะฮะแล้วก็จะมีตัวอย่างการ์ดเป็นน้องอลิสอยู่ตรงนี้อ่าด้านบนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นซินเดอเรลล่ากับเกรฟนะฮะแล้วก็ตัวอย่างการ์ดของน้องกิโยตินนะอ่าด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการ์ดเนาะนี่แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆเนาะวันหมดอายุขนมขนมนะฝั่งนี้ก็เป็นตัวอย่างการ์ดเหมือนกันนะจากประสบการณ์ที่เปิดมาเนี่ยหนึ่งบล็อกเนี่ยแทบจะเหมือนจะไม่ซ้ำกันเลยมั้งเออในหนึ่งบล็อกนะจากที่เคยเปิดมานะเปิดมาซองอุ้ยซองแรกก็ใบพิเศษเลยนะฮะกับน้องรูปีนะฮะสวยโอ้ดูดิอ่ะซูมให้ดูรายละเอียดเนี่ย สวยงามนะฮะสีทองเงาวิบวับเลยดูดิด้านหลังก็จะเป็นลวดลายแบบนี้นะฮะมีเห็นด้านหน้ากับด้านหลังตอนที่เขายิงปืนเนาะอย่างที่บอกไปเขาเป็นขนมใช่ไหมอ่าสำหรับ volume ที่สี่เนี่ยจะเป็นรสวานิลานะฮะ volume สามเนี่ยจะเป็นรสช็อกโกแลตใช่ไหมอันนี้เป็นวานิลานะฮะก็จะเป็นขนมเวเฟอร์แบบนี้เลยนะฮะเป็นแผ่นแบบนี้นะประมาณเซี่ยงไฮ้บ้านเราอะนะฮะเนี่ยขนาดเทียบกับฝ่ามือก็ประมาณนี้เลยช่วงแรกเรายังไม่ต้องตื่นเต้นนะฮะช่วงแรกเรายังหวังได้นะเพราะว่ามันไม่มีทางซ้ำนะฮะเปิดมาใบที่สองเป็นน้อง Little Mermaid นะฮะอันนี้ดูจากหน้าตาแล้วเหมือนจะเป็นใบธรรมดานะฮะนี่อันนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะมันก็จะมีความวิบวับเป็นเกล็ดๆแบบนี้นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าเทียบกับรุ่นก่อนๆนะถ้ามันเหมือนถ้าถ้ามันเกิดมาว่ามันเหมือนเดิมนะตัวละครที่เป็นพิลกริมเนี่ยมันจะมีความวิบวับเป็นเกล็ดแบบนี้เป็นเกล็ดวิบวับวิบวับอย่างเงี้ยเห็นป่ะเป็นเกล็ดๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครจากบริษัทอื่นที่ไม่ใช่พิลกริมเนี่ยมันจะไม่มีไอ้เกล็ดๆอย่างนี้นะอืมถ้าเกิดว่ามันเหมือนเดิมนะเออซึ่งก็คิดว่ามันน่าจะเหมือนเดิมแหละนะ <laughs> มาซองที่สามนะอู้น้องโมโดเนียอันนี้ไม่ต้องสืบใบพิเศษแน่นอนนะฮะ art แบบนี้ ใบพิเศษแน่นอน ว้าว สวยจัดนะมาในชุดของผู้บัญชาการนะ เสื้อเชิ้ตตัวนี้ อุ้ยสวยสวยสวยน้องโม สองที่สี่ฮะ เปิดมากับน้องชวัยนะฮะ นี่อันนี้เป็นตัวละคร เออเป็นใบธรรมดานะ จากบริษัทอื่นที่ไม่ใช่พิลกริมนะ สังเกต มันจะไม่มีความวิบวับที่เป็นเกล็ดๆอ่ะถ้าเทียบกับน้อง Little Mermaid อ่ะเห็นไหม Little Mermaid คือมาจากพิลกริมมันก็จะมีเกล็ดๆวิบวับใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เป็นตัวละครจากบริษัทอื่นนะ ที่มันไม่ใช่พิลกริมมันก็จะไม่มีเกล็ดๆเนาะสองนี้ โอ้ หมวกแดง อู้สวยจัด อือหือ ลูกพี่หมวกแดงของเรา อุ้ย art สวยอะดูดิ วิบวับเป็นสีทองแบบอย่างนี้เลยนะฮะ อุ้ยเจ๋งว่ะสวยว่ะ อือหือ Red Hood นะฮะ หมวกแดง สองนี้เปิดมาที่ อ้าว ราพีหมวกแดงนะฮะ ราปิปี้นะสองนี้ อ้าว เปิดมาที่โมรินะฮะ โคโกโร่นิทาอุยไม่ใช่นะ คนละโมริกันนะ เป็นน้องโมรินะ ชิป เปิดมาที่น้องดรูสนะฮะ กล่องแรกน่าจะยังไม่ซ้ำนะ บล็อกแรกเนี่ย เปิดมาที่ซากุระนะฮะอุ้ยอันนี้ก็ art พิเศษนะ นี่ โอ้โห อุ้ย อุ้ย ใบลับป่ะอันเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดใน list การ์ดอะมันจะมีสองใบที่ไม่เปิดเผยว่าเป็นเป็นตัวละครตัวไหน ซึ่งถ้าสังเกตเนี่ย พวกใบอื่นๆเนี่ยต่อให้เป็นใบพวกเนี้ย ต่อให้เป็นใบพิเศษพวกเนี้ย เนี่ย ต่อให้เป็นใบพิเศษพวกเนี้ย ด้านหลังอ่ะมันจะเป็นลวดลายแบบนี้ มันก็จะเป็นลวดลายของตัวละครนั้นๆ แต่ใบเนี้ย ใบเนี้ยด้านหลังอ่ะกลับเป็นโลโก้นิเกะ แปลกไหม แปลกกว่าชาวบ้านไหม มันแปลกนะ แถมมีช่องมีชื่อแบบเป็นอย่างนี้ด้วยเนี่ย เห็นไหม แปลกไหม แปลกสิครับ รออะไรอุ้ยใบลับหรือเปล่าอันเนี้ย เฮ้ย มีสิทธิ์ว่ะ มีสิทธิ์ว่ะที่ต้องไปเทียบ list การ์ดดูนะฮะ หลังหลังเปิดเสร็จนะ มีสิทธิ์ว่าจะเป็นใบลับนะเนี่ย มันมีสองใบอะที่มันไม่เปิดเผยอะนะฮะ และซองนี้นะฮะ ซองที่สิบ อู้ มาอย่างต่อเนื่องนะฮะ กับใบพิเศษ อื้อหือ เป็นน้อง อ่า สกาเลตนะฮะ สกาเลต เงาดำใช่ไหม อันเนี้ย ร่างเมื่อสมัยก่อนอะ อุ้ย Black Shadow นะฮะ สกาเลตร่างร่างสมัยก่อน อุ้ย สวยงาม ใบรับสองใบติดเลยอะ ใช่ปะเนี่ย <laughs> อะไรจะดวงดีขนาดนั้น ดวงดีเกินนะ และซองนี้เอา มากลับมาสู่สถานการณ์ปกตินะฮะ กับน้องลีโอน่านะซองต่อมาฮะ โอ้ เป็นน้องเบรดี้นะฮะ น้องเบรดี้ น้องจำม่ำของเรานะ อ้าว น้องเมสนะฮะ น้องเมสใน costume โจรสลัดนะฮะ บล็อกแรกยังไม่ค่อยซ้ำหรอก บล็อกต่อไปนี่แหละ บล็อกที่สองนี่แหละ เริ่มตื่นเต้นแล้ว โอ้ อันนี้ art พิเศษอีกแล้ว โอ้แต่ว่าน่าจะไม่ใช่ใบใบลับอะไรนะน่าจะเป็นใบ art พิเศษปกตินะเพราะว่าด้านหลังเป็นรูปตัวละครแบบนี้นะเป็นน้องดีกับน้องเคนะฮะเป็น art แบบนี้เลยนะมาคู่เลยเว้ยแม่สวยงามนะมาซองนี้ฮะเปิดมาที่น้องเนโรนะฮะนี่เปิดมาที่น้องไอนะฮะน้องไอจะหมดบล็อกแรกแล้วนะฮะยังไม่ซ้ำเลยอู้น้องเฮมนะฮะน้องเฮมอุ้ยอย่าบอกนะว่าอันนี้มันใบลับอะมันแบบมันมันโลโก้นิเกะเหมือนเหมือนไอไอคู่คู่นั้นก็จริงนะไอซากุระแต่ว่ามันเป็นกรอบทองแบบนี้เลยว่ะเป็นกรอบทองแบบนี้เลยว่ะจริงปะเนี่ยใบลับปะเนี่ย <laughs> ไม่รู้อ่ะต้องไปลองเทียบใน list card ดูอ่ะเออไม่รู้ไม่รู้อ่ะโอ้ยแต่สวยงามอ่ะน้องเฮมันเนี้ยสวยสวยสวยนะกรอบทองมาเลยนะเดี๋ยวต้องไปเทียบใน list card ดูนะอันนี้เปิดมาที่ราพันเซลนะฮะในร่างเมื่อสมัยก่อนนะเป็นพิวกริมนะโอ้โดโรทีโดโรโดโรนะฮะโดโร <laughs> น้องโดโรทีนะฮะในในชุดว่ายน้ำนะอืมอันนี้ก็เป็นพิวกริมนะอันนี้เปิดมาที่น้องโซลีนนะฮะเดินทางมาสู่บล็อกที่สองนะฮะอีกยี่สิบสองนะบล็อกนี้เนี่ยจะเริ่มมีความตื่นเต้นเกิดขึ้นแล้วนะฮะตื่นเต้นว่าจะได้ใบใหม่เหรอไม่ใช่นะฮะตื่นเต้นว่าจะได้ใบซ้ำใช่ <laughs> อันเนี้ยสำคัญนะฮะเพราะว่าบล็อกสองมันจะเริ่มซ้ำแล้วนะมาลุ้นกันนะฮะยี่สิบแปดแบบของเรามันจะครบไหม <laughs> เปิดมาซองแรกเออยังเป็นใบใหม่อยู่โอเคยังพอชื่นใจได้นะฮะกับน้องอ่าแฟนทอมและอันนี้เอามาแล้วนะฮะใบซ้ำใบแรกของเรากับน้องช่วยโอ้อันนี้ใบใหม่นะฮะฟอร่านะฮะน้องฟอร่ามีอุ้ยน้องไอม์นะฮะเปิดมาที่น้องรูสโอ้โหซ้ำอีกหนึ่งใบนะกับน้องเนโรอันนี้เปิดมาที่โอ้โหซ้ำอีกแล้วนะฮะซองนี้ฮะเปิดมาที่น้องลีโอนนาซึ่งก็ไม่รอดฮะซ้ำชึบโอ้เรดดี้โอ้โหโดโรทีนะฮะโดโรโดโรซึ่งก็ซ้ำไปถ้าเกิดว่าใบใหม่สองใบเมื่อกี้รวมกับกล่องแรกก็ยี่สิบสองแบบเรายังขาดอีกหกแบบเออหกแบบก็อีกสิบซองคิดว่าจะได้ไหมแต่ผมคิดว่าไม่ได้ว่ะ <laughs> น้องโมโดเนียซ้ำว่ะอืมอุ้ยรอพันเซลซ้ำชึบโอ้โหหมวกแดงไม่น่าครบละรอบเนี้ยปึ๊บโอ้โหนี่ซ้ำอีกหนึ่งใบปึ๊บโอ้โห Little Mermaid นะซ้ำไปอีกจะบอกบล็อกนี้ได้ใบใหม่เพิ่มมาเพิ่มแค่สองใบอะเกินโอ้อันนี้ใบใหม่ไวเปอร์นะฮะกรอบทองแบบนี้ใบลับแน่นอนนะฮะอยู่ในประเภทเดียวกับน้องเฮมใบเมื่อใบเมื่อกล่องแรกเลยนะฮะโอ้น้องไวเปอร์นะฮะและอันนี้ฮะโอ้ลาพีหมวกแดงอันนี้ก็ซ้ำไปชึบอือซากุระ ยังไงก็ไม่ครบ เปิดมาที่แมสเนี่ย เปิดมาที่น้องโมริโคโกโร่อีกแล้วนะฮะ ซ้ำไป โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะฮะ ว่าเราได้การ์ดแบบไหนมาบ้าง แล้วก็ขาดอีกกี่ใบนะครับ ซึ่งการ์ดที่เราได้มาทั้งหมดนะฮะ มีทั้งหมด ยี่สิบสาม แบบนะฮะ ย้ำว่าแบบนะจำนวนแบบนะ ซึ่งจะขาดไปทั้งหมด ห้า แบบด้วยกันนะฮะ มาไล่ดูกันนะ แบบแรกนะฮะ ก็นี่เลยนะฮะ น้องเคน้องรีนะ ได้มาสองใบนะ แล้วก็น้องซากุระนะ อันนี้ก็ได้มาสองใบ ต่อมาน้องอ่าสกาเลตนะฮะ ก็สองใบ แล้วก็น้องโซลีนะฮะหนึ่งใบ แล้วก็น้องชวัยนะฮะสองใบด้วยกัน แล้วก็แฟนทอมนะฮะหนึ่งใบ แล้วก็น้องแมสอีกสองใบ ต่อมานะฮะเป็นน้องไอม์นะฮะสองใบ น้องเอ่อฟอร่านะฮะหนึ่งใบ น้องโมรินะฮะโคโกโร่นิทาของเรานะสองใบ น้องเนโรเหมียวเหมียวสองใบ น้องลีโอน่านะฮะจำนวนสองใบ รูสสองใบ น้องเบรดี้นะสองใบด้วยกัน แล้วก็รูปีหนึ่งใบ แล้วก็หมวกแดงสองใบ ราพันเซลนะฮะสองใบด้วยกัน ลิตเติ้ลเมอร์เมดนะฮะอีกสองใบ น้องราพีหมวกแดงนะฮะสองใบ โดโรธีนะฮะสองใบ โมโดเนียสองใบ แล้วก็เฮมกับอ่าอะไรนะไวเปอร์ <laughs> ลืมชื่ออยู่ก็ลืมชื่อเฮมกับไวเปอร์ ซึ่งใบลับที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือสองใบนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเปิดตารางให้ดูนะนี่เพื่อนๆสังเกตนะฮะมันจะมีสองใบนะฮะนี่เห็นไหมที่เป็นใบลับนะ Secret เนี่ยเห็นไหมซึ่งถ้าเพื่อนๆดูจาก list การ์ดทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีเฮมกับไวเปอร์อยู่ในใน list เลยนะเห็นไหมไม่มีเลยนะเฮมกับไวเปอร์ที่เป็นใบกรอบทองอ่ะแปลว่าไอ้สองใบนั้นมันคือ secret เว้ยได้มาครบสองซองเลยเว้ยสองใบเลยอ่ะเนี่ยได้มาครบเลยอ่ะไวเปอร์กับเฮมอ่ะโอ้โหก็ถือว่าจะว่าดวงดีหรือว่ามัน rate ปกติวะไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเพราะว่าอย่าลืมนะว่ามันออกมาอย่างละกล่องด้วยกล่องละใบอ่ะไม่รู้ว่า rate มันจะออกยากออกง่ายอะไรยังไงนะเขาอาจจะกำลังการันตีหนึ่งกล่องต่อหนึ่งใบลับก็ได้แต่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าผมเปิดมาสองกล่องก็ได้ก็ได้มาสองใบเลยอ่ะ <laughs> ก็เลยการันตี rate ให้ไม่ได้นะว่ามันยังไงนะแต่เอาเป็นว่าได้ใบลับมาสองใบคู่เลยนะฮะสำหรับครั้งนี้นะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ